ปึ๊บ
ตอน
สวัสดีครับ วันนี้ผม ผมจะมาเนี่ย อะไรโค้ดเนี่ย แต่ผมทำไม่เป็น ผมดูตัวอย่างเรียบร้อยแล้วแต่มันทำไม่ได้ มึงมาดูกันเลย ปิดก่อนปิดปิดปิด เนี่ยทำไม่เป็นอ่ะ มันต้องทำยังไงต่ออีเฮ้ย ครับ เข้าเกมเลย ไอ ดีไอดีกากา
อุ้ย เนี่ยคือทำอะไรหมอดู
เนี่ยครับ
นี่เสียงคิดก็ไม่ตก
กดฟืบกดฟืบเนี่ยครับ ผมอยากได้ ไอ พี เจ็ด ไอ พี เจ็ด
ไม่เอา
เอ็ม เจ็ด ดีกว่าครับ ฟืบโอ้ผมอยากได้ เอ็ม เจ็ด ฟืบ
มีดอะนะ มันกัด
อุ้ยแป๊บนะครับแป๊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 บผมอยากได้ เอ็ม เจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วผมไอ้นี่ เข้าเลยเข้า เข้าเลย นี่ครับ เข้าแฟบกด วางฟับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ มันไปที่อะไรไม่รู้ครับ ก็ไม่เห็นได้ ทำไมคราวนี้แม่ไม่ได้อะ กูไม่เอา เอ็ม พี เจ็ด ก็ได้ เอ็ม พี เจ็ด ไม่ได้ งั้นกูเอา โอ้ย เดี๋ยวนี่ใส่ละ นี่ครับ เป็นที่อะไรไม่รู้ ดูให้หน่อย